ลูกอยู่ปากหลุมลักษณะนี้สามารถแทงให้ลงได้ การหมุนของลูกขาวสามารถบิดให้ลูกเป้าลงได้แบบนี้ครับ หากเราเจอลูกเป้าจ่ออยู่ปากหลุมกลางแบบนี้ หรือหลุมมุม และลูกขาวอยู่ลักษณะแบบนี้ บางคนเลือกที่จะแทงเหลี่ยมบาง ก็อาจจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ ทีนี้เรามาดูการแทงลูกนี้กันครับ วิธีการแทงให้เราไซร้ขวาประมาณ 1-1 หัวคิวครึ่ง เพื่อให้ลูกขาวหมุน เมื่อลูกขาวหมุนแล้วไปกระทบกับลูกเป้า การหมุนของลูกขาวจะไปบิดให้ลูกเป้าลงหลุมได้แบบนี้ครับ มาดูอีกมุมครับ ลงได้ง่าย ๆ แบบนี้ครับ ง่ายไหมครับ เช่นกันครับ หากลูกเป้าจ่ออยู่ที่หลุมมุมแบบนี้ ก็สามารถแทงซ้ายขวาลักษณะเดียวกันแบบนี้ครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ ช็อตที่ดูเหมือนจะยาก แต่ถ้าเรารู้วิธี มันจะแทงลงได้ง่ายมากครับ สามารถนำไปฝึกแทง และเอาไปใช้ได้หากเกิดสถานการณ์จริงครับ ขอให้มีความสุขในการเล่นสนุกเกอร์ครับ